อันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าป่าเข้าป่าไปเลย
แล้วป่านู้นก็ได้
ไปป่านี้ดีกว่า
ก็มาทำอะไรวะ
เข้าไปสำรวจพ่อเข้ามาเดี๋ยวผมจะสำรวจให้พ่อดูเข้ามาเดี๋ยวพ่อเดินเข้าไปทางนู้นผมจะเดินเข้าไปทางนี้ แล้วผมแล้วพ่อไปพร้อมกันพร้อมกันกันนะแล้วพ่อไปเข้ามา มาเข้ามาทางนี้เลย
อะไรวะ
ทางนี้ไม่มีอะไร
เดี๋ยวงูนะงูจะออกมานะ
งูไม่ได้โอ้เข้าไปเลย
เดี๋ยว
ทำยังไงให้มันดูสำรวจนี่เราก็ทำแบบนี้แหกโค้ง กล่าวคานเดี๋ยวลุงเด้อเดี๋ยวผมขอนั่งเริ่มก่อนตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจภูเขาไฟจะไปที่เอาภูเขาไฟเอาไว้นู่น วันนี้เราจะมาผ่านด่านนะเข้ามาเข้ามาเข้ามาพ่อ เดี๋ยวมันจะไปถึงนู่น พ่อพ่อเข้ามาเลยไม่ต้องกลัว เดี๋ยวนี้ลุงมันจัดการงูได้ เข้ามาเดี๋ยวเข้าหลุมลึกอะไรนะพ่อ
ไหน
นั่นน่ะ
ผมอะไรวะ
เนี่ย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 เลย
มีงูเปล่าวะ
งูเชื่อใจ อะไรน่ะ อะไรพ่อพ่อ งูแล้วบอกพ่อเข้าไปดิเข้าไปดิ เดี๋ยว ไม่ใช่
อย่าอย่า
จะกูตัวใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ไปเดินเดินไปตรงนี้ดีกว่า
งูแขนไป ไปเดี๋ยวเราหาอาหาร